เมื่อกลายเป็นลูกหนี้และศาลมีคำสั่งให้ต้องขายทอดตลาด บ้าน จึงเหลือเพียงทรัพย์สินชิ้นสุดท้ายที่ต้องถูกขายของครอบครัวนี้ เพื่อชดใช้หนี้สินจากการใช้บ้านเพื่อค้ำประกันเงินกู้ให้ธุรกิจน้ำผลไม้ปั่นบรรจุแก้วและค้าขายลอตเตอรี่
ช่วงนั้นธุรกิจเราคือคือมันล้มหมดแล้วทำไม่ได้แล้วเราก็ตกงานก็มาค้า มาขายของ มาขายเปิดร้านขายของชำคราวนี้มันต้องได้ใช้เดือนหนึ่งก็ต้องค่ารถรับส่งลูกค่าเรียนลูกก็เลยตัดสินใจคือไม่ส่งเลยเพราะว่าถ้าส่งไปอยู่ มันก็ส่งไปมันก็ไม่จบเพราะว่า มันก็มันมีหลายตัวก็เลยเอาครอบครัวไว้ก่อน
สันติพงษ์เปลี่ยนอาชีพเพื่อหาเงินใช้หนี้จากการเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นพนักงานมีเงินเดือนประจำ แต่ก็ไม่ได้ทำให้หนี้สินค้างเก่ามูลค่ากว่า สิบ ล้านบาทลดน้อยลง บ้านที่นำไปค้ำประกันจึงถูกฟ้องยึดทรัพย์และเตรียมขายทอดตลาดในปีนี้ และเมื่อบ้านต้องถูกขายจึงยังไม่รู้ว่าจะใช้บ้านหลังไหนเป็นที่อยู่ของครอบครัวต่อไป สันติพงศ์บอกว่าหากต้องหาเงินจำนวนมากเพื่อขอซื้อทรัพย์สินคืนในราคาขายทอดตลาดคงเป็นไปไม่ได้ เพราะระยะเวลาตามที่กฎหมายบังคับใช้คงไม่พอหาเงินมาซื้อบ้านของตัวเองกลับคืนได้
คงไม่ทันครับเพราะว่านี่นี่สามสิบวันยังยังวิ่งกันไม่ได้เลยเพราะว่าแต่ก่อนนี่รู้อยู่ว่าให้เตรียมเงินว่าจะมาซื้อคืนเป็นปีสองปียังไม่ได้เพราะว่า มันบวกด้วยหลายๆอย่างทั้งทั้งเศรษฐกิจด้วยทั้งการเงินเราเราก็ไม่มีงานทำที่เมืองที่เงินเดือนสูง เพราะว่าเราไม่ได้ทำธุรกิจอะไรเพราะว่าหลักทรัพย์เราจะไปกู้อะไรก็ไม่มี ถ้ามีเหมือนกับก่อนเราหลักทรัพย์เรามีแล้วก็เราเดินเครดิตดีมากมันกู้ได้แต่เดี๋ยวนี้มันกู้ไม่ได้
รองประธานมูลนิธิสุภาวงศ์เสนาเพื่อการปฏิรูปสิทธิลูกหนี้มองว่า นี่เป็นเพียงหนึ่งในหลายๆปัญหาที่เกิดขึ้นและไม่มีทางออกหากไม่ได้รับคำปรึกษา ประกอบกับกฎหมายที่ออกมาใหม่ กำลังเร่งบังคับให้คนกลุ่มนี้ไร้ที่อยู่ ปัจจุบัน มีทรัพย์สินรอการขายทอดตลาดอยู่มากกว่า หนึ่งล้านสี่แสนคดี ส่วนหนึ่งเกิดจากเจ้าหนี้ที่ไม่เป็นธรรม และบางส่วนมาจากกลุ่มหนี้นอกระบบ
คือในฝั่งลูกหนี้เนี่ยมันบอบช้ำหลายขั้นตอนมาก เพราะว่าประเด็นเรื่องของหนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ การขายทอดตลาดห้าวัน แต่มันปูพรมมาตั้งแต่เริ่มกฎหมาย เรื่องสัญญาที่ไม่เป็นธรรม เรื่องอะไรมากมายจนมาถึงขั้นตอนตรงนี้เนี่ย เราถูกกระทำมาโดยตลอดเนี่ย
สิทธิ์นำทรัพย์ของเราอะไปขายทอดตลาดได้ค่ะ
นางสุดสมบัติชาวจังหวัดชัยนาท
ไม่ใช่เจ้าหนี้นำ
เป็นลูกหนี้นอกระบบอีกคนที่มีหนี้เกือบหนึ่งล้านบาท และเมื่อแพ้คดี ที่ดินของนางสุขสมบัติต้องถูกขายทอดตลาดเพื่อชำระหนี้ ปัญหาหนี้นอกระบบ เริ่มต้นจากการไปขอกู้เงินจำนวน ห้าหมื่น บาท ดอกเบี้ยร้อยละสามต่อเดือนจากนายทุนคนหนึ่งเพื่อนำมาใช้จ่ายในครอบครัว สุดสมบัติกู้เงินเพิ่มอีกสี่ครั้งเพื่อหมุนเวียนกับหนี้สินค้างเก่า เงินกู้แต่ละครั้งถูกหักเป็นค่าดอกเบี้ย เมื่อดอกเบี้ยทบเงินต้นสะสมหลายครั้งทำให้กลายเป็นหนี้สินยอดรวมสูงถึง หกแสนห้าหมื่น บาท เจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบเสนอคำแนะนำให้นำที่ดินเก้าไร่ในจังหวัดชัยนาทไปจำนอง คิดดอกเบี้ยตามกฎหมายร้อยละสิบห้าต่อปี แต่ความจริงไม่เป็นเช่นนั้น หลังจากที่ดินถูกนำไปจำนอง นายทุนเงินกู้ฟ้องศาลยึดทรัพย์ และที่ดินเข้าสู่กระบวนการขายทอดตลาด เธอบอกว่าที่ดินถูกขายทอดตลาดในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท แต่นายทุนฟ้องรวมยอดหนี้รวมดอกเบี้ยเป็นเงิน เก้าแสนห้าหมื่น บาท แม้ราคาต่ำกว่าราคาที่ดิน แต่ก่อนหน้านี้เจ้าหนี้เก็บดอกเบี้ยเธอเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด จนสุดท้ายต้องเสียที่ดินของตัวเองไปอย่างปฏิเสธไม่ได้ นี่เป็นปัญหาที่เครือข่ายด้านการปฏิรูปสิทธิลูกหนี้บอกว่ากระทบต่อสิทธิลูกหนี้
อะไรก็ไม่รู้ ค่าชดใช้เหตุท้ายพระราชกำหนดทั้งสามฉบับ
เป็นสาเหตุทำให้ปัญหาหนี้สินนอกระบบ
จากทรัพย์เนี่ย
แก้ไขไม่ได้
รัฐบาลทำไมไม่
และยิ่งทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางสังคม
ถ้าอยากจะไปออกหุ้นกู้เพราะดอกเบี้ยเงินฝาก
เครือข่ายด้านการแก้ไขปัญหาลูกหนี้
อันนี้อันนี้ผมผมฝากเป็นการบ้าน
เตรียมยื่นหนังสือต่อศาลปกครอง
ส่วนไอ้
เพื่อคัดค้านกฎกระทรวงของการบังคับขายทอดตลาดจากกรมบังคับ
ทำยังไงไม่ขับไล่ชาวบ้านออกจากบ้าน ในกรณีที่ต้องถูกขาย
การแจ้ง
คดี
ทอดตลาด
ราคาเนี่ยปกติเวลา
เนื่องจากกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์
มีการตั้งยึด ทรัพย์หรือบังคับคดี
วิธีการและเงื่อนไขการขายทอดตลาด
จนถึงที่สุดแล้ว
ออกมาบังคับใช้แล้วเมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ท่านจะอยู่ ใช้บังคับไม่ได้นะยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้ได้ทุก
เจษฎาต้นจำปา ไทยพี บีเอส รายงาน
ประเด็น แม้กระทั่งการบังคับคดี